ฟิสิกส์ไม่ยากฟิสิกส์สนุกรีบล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 ุกมาเรียนฟิสิกส์กัน
น้องๆครับ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักในเบื้องต้นเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ สำหรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าตลอดเวลา จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก พอเกิดสนามแม่เหล็กแล้วก็จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามไฟฟ้า การเกิดนี้ก็จะเกิดต่อเนื่องกันตลอดเวลา สนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าจะตั้งฉากกันตลอดเวลา การหาทิศทางของความเร็วเราจะใช้กฎมือขวา และเมื่อการเกิดคลื่นแม่เหล็กในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ว่างตัวนำหรือฉนวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดจะมีความเร็วเท่ากันคือประมาณ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาที แต่ความถี่ไม่เท่ากัน คุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 1. ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ 2. อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดในสุญญากาศมีค่าอยู่ที่ 299,792,458 เมตรต่อวินาที หรือ อยู่ที่ประมาณ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีนะครับ หรือจะเทียบเท่ากับอัตราเร็วของแสงนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวาง ข้อที่ 4 ถ่ายเทพลังงานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ข้อที่ 5 ถูกปล่อยออกมาและดูดกลืนได้โดยสสาร ข้อที่ 6 ไม่มีประจุไฟฟ้า ข้อที่ 7 คลื่นสามารถแทรกสอดสะท้อนหักเหและก็เลี้ยวเบนได้ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือแถบแสดงความถี่หรือความยาวคลื่นต่างๆของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา โดยมีการเรียงลำดับตามความถี่เรียงจากความถี่น้อยไปหาความถี่ที่มากที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปภาพดังกราฟที่เห็นนะครับ ก็จะมีการเรียงลำดับกันไปตั้งแต่ไฟฟ้ากระแสสลับ คลื่นวิทยุ ไมโครเวฟ อินฟราเรด แสง อัลตราไวโอเลต รังสี X แล้วก็รังสีแกมมานะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ 3-4 ตัวตรงนี้ก็จะเป็นช่วงความถี่ที่แฝงอยู่นะครับ ซึ่งเราจะมีหลักในการจำต่อไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกราฟก่อนนะครับว่าเรียงอย่างไรนะครับ แถวบนสุดเป็นความยาวคลื่นสังเกตว่าความยาวคลื่นจะ เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ส่วนความถี่ด้านล่างนะครับ จะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ สำหรับหลักในการจำสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เนื่องจากว่าในรูปภาพนั้นจำค่อนข้างยาก เราก็เลยนำเทคนิคในเรื่องของการร้องคาราโอเกะนะครับ มาช่วยในการจำนั่นก็คือ คุณ R ไม่รัก G เลยนะครับ คุณ R ไม่รัก G เลย ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเขียนทับศัพท์ไว้นะครับ เราก็จะมาแจงว่าแต่ละตัวนั้นจำอย่างไรนะครับ ในคุณ R ไม่รัก G เลยนี้จะสามารถจำตัวหลักๆได้ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่ R ก็คือ Radio M MA นะครับก็คือ Microwave I ก็คือ Infrared L ก็คือแสงหรือ Light นะครับ U คือ Ultraviolet X คือรังสี X G คือแกมมานะครับ ส่วนอีกตัวด้านล่างนะครับ ไล่ตั้งแต่กระแสสลับ AM FM แล้วก็เรดาร์ก็จะแฝงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราให้จำเพิ่มเติมก็คือช่วงของกระแสสลับนะครับ จะขึ้นต้นก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก็จะสามารถจำได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณ R ไม่รัก G เลย R คือ Radio MA คือ Microwave I คือ Infrared L คือแสง U คือ Ultraviolet X คือรังสี X G คือรังสีแกมมานะครับ อันนี้เอาสามารถที่จะนำไปช่วยในการจำได้นะครับ เราไปดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับ ข้อที่ 1 เป็นข้อสอบโอเน็ตในปี 51 นะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดต่อไปนี้ที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุดนะครับ อันนี้เราก็สามารถนำเทคนิคในเบื้องต้นที่เราช่วยจำมาแล้วในเรื่องของคุณอาไม่รักจีเลยนะครับ เราก็สามารถนำมาเขียนเป็นรูปภาพไว้รอก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราเจอคำถามแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะง่าย เมื่อเราเขียนเรียงตัวทั้ง 7 ตัวได้แล้วนะครับ เรามาดูว่าข้อนี้ควรจะตอบอะไรนะครับคำตอบคือรังสี UV หรือรังสีอุลตราไวโอเลตนะครับ ตัวอย่างข้อที่ 2 เป็นข้อสอบโอเน็ตปี 52 นะครับคลื่นในข้อใดต่อไปนี้ที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุดนะครับ อันนี้เราก็สามารถนำเทคนิคในเรื่องของคุณ R ไม่รัก G เลย มาใช้ได้อีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือคลื่นแสงที่ตามองเห็นนะครับ หรือว่า light นั่นเองนะครับ เป็นข้อที่ 4 นะครับ ตัวอย่างข้อสอบข้อที่ 3 นะครับ เป็นข้อสอบโอเน็ตปี 53 นะครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ข้อที่ 1 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดมีอัตราเร็วในสุญญากาศเท่ากัน ข้อที่ 2 มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบางชนิดต้องอาศัยตัวกลางในการเดินทาง ข้อที่ 3 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่มีทั้งสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ข้อที่ 4 เมื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดินทางในตัวกลางที่เปลี่ยนไป อัตราเร็วของคลื่นจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับคำตอบก็คือข้อที่ 2 นะครับ นี่เป็นแค่การทำความรู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ